ไปดิบ้านบ้านยังนี่บ้านคำเตยบอกเป็นหินดานหรือว่าหินเป็นแผ่นนะพี่น้องชอนอาธานเราบอกไหมโอ้ยังไกงยังบุกพิ้นยังไกงบุกทู้ยี่เนียบ้านนี่สิบหกขามก่อนบอกเป็นหินดานพี่น้องเลยอ๋อหลายชิปเมตรอ้บ้านนาธานข้ามสายเสน้อยมันโอเด้งโอเด้งพี่น้องโอ้ยันจะจูงข้ามอยู่นี่หัวพี่น้องเลยบุก้าขับรถผ่านนะ ไอ้พัดขับให้ามาแล้วบหัวไออยู่ใสไอเป็นจัไดไที่บ้านบ้านยังนี่บ้านทำเตออยบอกอเออไกลบ้านทับบ่<อ>บ้านทับเราไปทางนี้<อ>นะ ออันนี้บานครับเต๋อไอ้เนาะเอาชิดบะบ้านอันนั้นโมเมนต์วันบานเนี่ยก,ก็กำแพงมีบอกกำแพงหนูมีบ้าบนคำเตอ๋อไอ้เนาะอ๋อด,ด,ด,ด้วยๆควายเจ้าบ่วปะลายแฮะมาในใช้บทห้ทองผู้เอชิลัดออกไปผู้ปากเชน,น้อยมาเชี่ยวไม่ได้เลียงงวัวบ่เออเลี้ยงแต่ควายเนาะ บ้านคำเตย,ยเมืองเซบงังไฟอยู่ติดกับบ้านทับบ้านทับเนี่เป็นบ้านใหญ่กว่ามูมัดอยู่ในเขตเนี้เนาะบรรยากาศยามแรงีเนาะอ,อยู่ที่บ้านคำเตย เป็นธรรมศาสตร์ยังเป็น,ปนแบบดังเดิมเยอะเนาะปี๊บ,บ,บมีงานดองงานดองปะยานี่เป็นเทศกาลงานดอง วขวาทางแว่ไปบ้านทับเนาะไปซื้อไปบ้านนาซอยต,ตอนที่ผมได้ไปทางบ้านทับเนาะเคยไปเลาะทนองแล้วที่ไปทางนาซอยน้บ่ท่านเห็นบ้านนาซอยก็เชื่อนี่คือสายผู้ซอยพี่น้องปลาสังวนแห่งศาดตร์ดงผู้ซอย บานทับจะอยู่ทางเบื้องนี้าน,นาซอยจต่อยู่ทางนี้นพี่น้องเลยตัวเป็นภูเขาที่ยาวเยียดและก็สวยงามทู่ซอยโคนนี่ยากคิดสภาพเลยพี่น้องก็ขี่ไปยากลำบากนะแต่ว่าทางรัฐบาลิ่นก็มีโครงการที่จะเท็ดถนนเส้นนี้แล้วเนาะมีแผนไว้แล้วอีกนานเกินรอเส้นทางจากบ้านปากเชน้อยบนฮอดบ้านผาโคง้งบ้านทบัวทอง เป็นถนนยินแดงก่อนอนาคตอาจจะปูอย่างได้เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเส้นทางสายลากด้วยกันาจ,จะแม่นบ้านนาซอยแล้วพี่น้องเลยเอาไปสอบถามพี่น้องก่นันมีตัวข้ามน้ำมวยตัวไม้น้ำนี่น่าจะไหลลงสู่เซน้อย อ๋ซอยบ้านใหญ่บ้านดังอีกบ้านหนึงอยู่ในเมืองเซบยงไคปบ้านชนเผ่าลาวนับถือศาสนาพุทธบ้านคำเตยบางทีนี่อาจะโบแมนบ้านชนเผ่าลาวนะอาจจะเป็นบ้านชนเผ่ามะกองเจ้านับถือผีอ๋อเปิงหัวเป็นคลาสสิกขนาดเนาะ กับครูซอยเนาะน้องครับูซอยนะยนยนะจะเป็นที่มาของซอบ้านพันเะนาะไปที่ไหนเดี๋ยวนีหาหน้าท่านยังไกลบ่กเอามันจากหลักโอ้ มาแล้วซะสิดไปกันยังวะสามสี่สิบสี่โยโอ๋อโดยโดยใจคขับใจซอยพี่น้องโอ้ยาวเหยียดขนาดเนาะผูซอยเนี่ยนี่เป็นโรงเรียนปฐมเป็นปฐมสมบูรณ์บานาซอย หมอดต้นบอกเมืองก่อนนะเราะ็ประทมสมบูรณ์บ้านนาซอยซอยยาวเหยียดมาตั้งแต่โบราะบ้านทับเนาะหลายกิโลเมตรเลยเป็นบ้านใหญ่ขนาดเนาะบ้านนาซอยทางนาน้นมีอีกบ้านหนึ่งคือบ้านนาทาน ขึ้นกับเมืองม,มาหาไซเซฟังไฟคือกันที่จริงระยะระยะทางจากบ้านผาโค้งนะฮะบ้านนาซอยกับบไร่ไก่พี่น้องเลยแต่ว่าทางมันยากไปื้อคันท,ทางดีเนี่ยโอ้ยยนานรถของมานเสานาทีก่อนนี้ยานฝนยี่เป็นบวก่ะนี่ออกจากบ้านนาซอยมาแล้วเนาะถนนฝ่ายบ้านนาทานมีเจ่ป่ามีเหินผนเลยทางก็ขึ้นภูลงภูพี่น้อง เป็นหินหินดานหินเป็นแพนะทำเลยไงตีนผู้ซอยมาสุดอยู่พี่พี่น้องโอเวนตีนหางน่าจะเป็นหางผู้เนาะมาสุดอยู่บนิเวข้างหน้ามีด่านหินด่านเนาะตามที่ผู้เขาแกเราว่าเป็นด่านอเมริกาสมัยสงครามมิจูจีนจะมาตั้งฐานทัพอยู่นี้วะ หรือว่าหินเป็นแผ่นนะพี่น้องไปดิไก่ช้อนอาทานเราบ่แม่โอ้ยยังไก่ยังบุ้งยังไก่ปุดชูยานยบ้านนี่สิบหกขำก่อนบ่เออคอข้ามะอ,อะไรอันนี้เป็นดาน่านยังนี่ด่านอนุตตาคุบบกบุบบุบยังไก่เนาะ โอ้หขอบใจขอบใจแม่ไปเบิ่งก่อนจะด่านกบกาสัตเป็นดินแผ่นเป็นแผ่นเนาะนี่เออเรามีมีห่อพิเศษนี่อ๋อ้ทุกอยยังก่อนจะเป็นบอลท่องเที่ยวบบาด้วยทางใดเนี่ยโอ้เป็นด่านแผ่นหินหญ่เนาะ สามารถยางขึ้นมาเทิงคุ้นได้เะเป็นดานเป็นแผ่นหินมดแล้วก็มีต้นม้สังข์ขึ้นอ,อไม้ไเนีเ่ชาวทิ้นชาวทานเออ้อเนาะเป็นดานสามารถยางขึ้นมาเทิงคุ้นได้พี่น้องอะ่ะ<อ>เห็นอยู่ใน <c oughs> คลิปเขาเจ้ามาถ่ายเรียกว,ว่าเป็นดานอเมริกาที่อเมริกามาตั้งฐานทัพยอยู่แถวนี้บริัส ผู้ซอยน่าจะเป็นผู้ซอยของยาวเหยียดมันก้อนหินโลเคเล่ย์อยู่เป็นหินด่านพี่น้องเลยอ๋อหลายสิบเมตรยาวเหยียดเป็นไปเชิงพวกด่านพี่น้องห้วยน้ำนาะห้วยน้ำมีแต่แผ่นหินทั้งหมดเลยนะทางข้างกนะ็เป็นหินด่านมัด นี่น้ออนมาเห็นเลยยังพนทอดบ้านนาทานพี่น้องเก็เว็นตอบยินก,ก่อนแล้วนี่อ้หนี่ขัวขัวไม้ขัวอยากเทพอสมควรละน,นี่ครับอีกคลิปหนึ่งทีเป็นการประจนภัยทีเปนยากลำบากพอสมควรพี่น้องเลยยากน้ำถนนหนทางเนาะทางเส้นนี่ถว่าลำบากแห้งพี่น้อง น่าจะใกล้จะฮอนมอานนาทานแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแรงแล้วคลอยคำลงแรงแล้วอ,อากาศก็เริ่มเย็นโอ้ทางลำบากพี่น้องเลยฝากเพื่อนบบเหตทางใหมนะมาสอนบ่มาเลาะแถวนี้นะตัวลำบากเสียเวลาเนาะเป็นเส้นทางไปตามป้าดงดิบพี่น้องเลยบ่มีบ้านคนมีแต่หัวใจส่วนของเขาเจ้า โอ้ oh. เกือบรอดเนาะเส้นทางจะว่ายากลำบากรุกุ้งระบานนาทานเมืองเซบงังไฟบ้านใหญ่ที่บ้านหนึ่งเนาะอยู่ในเขตนี้จะมีบ้านปากเซน้อยบานนาทานเกียมัธยมพร้อมเนาะบานนาทานเนะ แคมเซน้อยสายเซน้อยพี่<ม>น้องเลยพยมตอนต้นนาทานสิได้ข้ามขัวอู้ได้พี่น้องเลยโอ้สิเอาสิข้ามได้บบบนี้มาสอนแห่งยานความสูงขัวมันโอนเอ็นอ่อนเอ็อนออน,อนะพี่น้องเลยแต่เบิร์นจ,จริงๆพันบ่ได้กับจูงข้ามเอา บ้านนาทานยำแรงบ้านที่สวยงามแล้วก็ยังคงแบบดั้งเดิมอยู่เนาะพี่น้องบ้านชนเผ่าบุตรภยนับถือสาธาพุทธ อยู่กองข้ามกับบ้านเสียงไข้เมืองไซบุรีฝั่งนั้นเป็นสวรรค์เขตฝั่งนี้เป็นพ้มวนสายน้ำเสียน้อยกันกลางไว้ข้ามมาได้ก็จะได้จ้างคนแถวนี้แหละที่เราเอารถข้ามให้เราสอนยานความสูงเคยมาเท่านึงเาเกือบบอด ใจสั้นทษโททอยู่ เดี๋ยวจอดพักก่อนหัวอู้ร้าไปอยู่ในเมืองกานด้อะอูบ้านนาทานข้ามสายเซน้อยขา้ามสายคับรถกระบะไปบ่อไร่มีแต่รถไทยครับรถจักรรถเอ็นรถเอ็นพี่น้องโอ้ยานจะจูงข้ามอยู่นี่ยานความสูง อาจจะได้จูงข้ามแล้วเนี่ยมีบนเงียงพร้อมโอ้โหโบกกาขี่ไปแล้วสายเซน้อยตะเวนกำลังชี้โต๊กดินพี่น้องน้ำใสคักขน,นาดไอ้เพคนขับให้เดี๋ยวก้าบกาบกา้าหัวพี่น้องเลยบกก้าขับรถผ่านนะโอ้นเอ็นล้นเอ,นเอ็น ยานนี่มันโอ้เนเย็นโอเนเย็นนะมันโมนนิ่งนะเอานี่ก็เป็นแต่ยานนะเห็นไหมมันสัน่นนะเป็นเสื้อเล็กมดนะเส้นน้อยไหลามาแต่พื่อละเมืองวิลาบุรีใส่บททองไหลลงสู่แม่นม้ำเซบางไฟคือบ้านเสียงไครพี่น้องกลัเว้นตกดินเราตอนนี้ าน้ำทางเนาะคำทางดีเนี่ยกวีไยคอยเป็นบ้านใหญ่พอสมควรเลยอันนี้เป็นที่คุ้มหนึ่งเนาะอันนี้เป็นทางสามแยกเลี้ย,ยวซ้ายมันไปทางเมืองอัสสัพรเนาะ เลี้ยวขวาเป็นไปทางวันมันินนลาดไปทางเมืองอัสพรจะมีหลายบ้านบ้านอันนนนยางบ้านโอ้หลายบ้านพี่น้องเลยบทชื่อไงอาสอนเคยไปหลายเชื่ออยู่ไปทางที่กับที่เป็นบ้านตรงหมอกไฟบ้านอ่าปาไล บ้านเน,น,นื่องๆอ่านีกหลายก็ข,ขึ้นกับม้มงไซบุรีแข่งชาวนาเทศเป็นตกดินความมืดเข่ามาแทนทีเราพี่น้องอมาฟางห่วยเบื้องนี้ก็เป็นบ้านเชียงไฟ่ือกันบ้านใหญ่ขนาดมีองเฮียนมันทยมต้นหลังเสร็จนี้จะซอดใส่บ้านมณีราช ซอยถนนหมายเลขสิบสามใต้อนาคตพน่าจะมีแผนที่จะปูยางเพราะว่าเขามานี้นมีหลายบ้านพี่น้องเลยลัดออกฮอดทางเลขสิบหรือว่าลัดไปทางเมืองอัศพรก็ได้เนาะแต่ทางนี้ลำบากหลายพอยย้ำฝนอยู่ ปยากมายากยามแรงก็พอได้อยู่เสียงไข่เป็นโซนเรียนมธยมต้นต้นสิมาเียนอยู่นี่ส่วนมอปายมนเรียนอยู่มานิาช าวเหยียดมาพี่ยังเป็นบ้านเชียงคายน้อเป็นคลิปาพาบรรยากาศมาสอน,พ,นอพี่น้องเลาะเียวสรนบทลาวจากบ้านนาซอยจบน้อนบ้านเสียงไค่เน้องพี่น้องยาวเหยียดเลย เป็นทางใดสามารถคอมเมนต์ได้พี่น้องเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้กำลััใจบ่าวสอนแน่เนอะอ๋อนี้ขอปิดชิปนี่ไว้สำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพบกมันใหม่บายดี